เออ
ลูกแขนขึ้นมานิดนึงเนี่ยเออเออเออ
อ่าอ่าอ่า
รูปแต่แขนอย่ายกสิ้น
โอเคนี่ละเออยิ้มแบบนี้ละสิหัวเฮ็ดหยังไง
ยิ้มกับหัวมันต่างกันดิ
เออ เออแบบนิดเดียวอะนะแบบเออมา
เหมือนเลยรูปนี้เหมือนตุ๊กตาบาร์บี้ตอนที่ว่าเขาจะทำให้เลย
โอเค
มือแบนเนี่ย เออ
อ่าหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสอง
อืมแจมแจม ฉ่ำฉ่ำทุกลูก
อ่าได้ได้ได้
น่ารัก
ได้
เอากินหมดเลย
ตรงกลางได้ไหมโอเคโอเคห
ได้ ไม่ว่าเป็น
กลางนี่เห็นบ่อยนะ
นึ่งสองสามหนึ่ง
นางคือตันเลยวะ
เบิ้งกล้องเนี่ยอย่าเบิ้งกระจกไหม
กระจกมันตันลูกกระจกมันตัน
แม่เป็นจะได
กระจกมันสั่น
เอามา
ช่วงนี้นะ
เบิ้งกล้องเด้ออย่าเบิ้งกระจกเด้อ
แม่นไผโอนมาสองพันเนี่ย ขอบคุณ FC โอนมาสองพันคะแนนนะฮะ
ได้ได้ยิ้ม ยิ้มยิ้ม
ก็ได้ไหม
โอเคหนึ่งสองสามหนึ่งสองโอเค
อ่า
อ่าหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอ่าสวยหนึ่งสองสามอ่าโอเคเออเฮ็ดไปเออหนึ่ง
บ่เกี่ยว เกี่ยวกับเรา อุ้ยแม่บอล
อะไรขออะไร
สอง
เป่ามนต์ดิ
เป่ามนต์ติ
หนึ่งสองสามอ่าหนึ่งสองสามโอเคหนึ่งสองสาม
เป่ามนต์ให้ถือเลขมือแรงเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ
อ่าอีกอีกหนึ่งเออเอาเอาหนึ่งสองสามเอา
อืมอืมอืมเอามันพอใจ
ไอ้นี่ไอ้ไอ้หูอยู่ดอก
นั่งเก้าอี้มัน
หนึ่งสองหนึ่งสองสามเออเอา
ผู้ใดมาก
เปลี่ยนชุดไหม
นั่งเก้าอี้ไหม
อ๋อเกือบเกือบเกือบ
เปลี่ยนชุด เดี๋ยวมันสิบครบหาสิบชุด
มาแม่จะตั้งกล้องให้
บ่แล้วบ่แล้ว
แม่เปลี่ยน เปลี่ยนทรงผมนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนชุดให้พี่เขาดูก่อนไหมแล้วจะได้ทำ
เดียว
เออ นี่ละเอารูปนี่นี่นี่รูปนี่เลิศเลิศ
เออ
ลงไงวะ
เลิศเลิศเดี๋ยวให้มาให้อันพอกันใช้เบิ่งก่อน
ใช่ใช่ อุ้ยรูปนี้สวยมาก
เนี่ย
สวยมากเลยพอกันใจซื้อซื้อเลยนี่
เลย สวย สวย สวยแบบมีมิติเลยนี่
โอ้อย่าแกล้งน้องอย่าแกล้งน้อง
ครับผู้ใดครับเต็ง
คาเต็ง
ครับ
เขาจะซื้อกลุ่มปิด
ดีบ่แต่งยิ่งแล้วเนาะ
อุ้ย
อาจจะยัง
น้องเอกเขาเป็นพระเอกแล้วปีนี้
อะไรนะ
ถ่ายเสร็จก็คือจบเกมเลย สนุกเลาะวันนี้
เอ้า กูเปิดแฟลชแต่ยามใด
เจอกันใหม่ครับ
โอ้ย คือว่าเจ้าของหล่อแรงแบบ ช่วงนี้ไหม จากช่วงนี้ใช่ไหม
ไอ้ลงไหลหรอวะลงไหลหรอวะ
Exclusive มาก ๆ นะครับพี่น้องเอ๋ยถ่ายแม้กระทั่งตอน อั่น เห็นไหมหม้องปลายมันนะ
นี่แหละ
ก็เลยให้ใส่ไป
เป็น
เลย
ชุดของขวัญวันเกิดป่ะเนี่ย
แล้วค่อยว่ากัน แล้วค่อยมาจับกัน
ถอดได้
เป็นสวย
พอเป็นสั้นได้ยาวได้ใช่ไหม
มันแยกชิ้น
วีของแม่น้องอิง
ชุดแม่นะซื้อให้วันตอนวันเกิดนะ
ก็น่าเซ็ตเอ่อเซ็ตผมก่อนก็ได้
เพราะน่าเซ็ตเลยเดี๋ยวไปมีหน้าเซ็ตไม่งั้น
ไม่ต้องใส่รองเท้าหรอกเนาะค่ะ
มันบ่สูง
ไม่ไม่ใส่แล้วมันจะสวยสูงนะ
ใส่แล้วจะสูงนะลูก
ดูมันสง่าจะใส่
ถ้าใส่แล้วมันจะมันจะถ่ายรูปง่าย เพราะว่าหนูก็จะรู้สึกว่าโดน
ใช่ใช่ใช่
นี้ตลอดเวลาพี่เอกนะไง
ใส่การใช่ป่ะ
บุรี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 ก็ทางเหรอ
อันอย่างนะพระเอกหนาใหญ่
แต่ว่าไม่ไม่ไม่เปลี่ยนผมหรอกเอาผมตรงนี้สิ
ใช่ค่ะแล้วค่อยเปลี่ยน
อันนี้ชุดชุดร้องเพลงใช่ไหม
นี้สวยมาก
สวย
ใช่
เมื่อไหร่ได้ยินมา
ไม่ ใส่มาถ่ายรูปไปเฉย
เพื่อนบอกว่าเกือบแสนใช่ไหมตอนวันเกิดได้ยินเพื่อนพูด
เพชรชาวดิน นี่ถึงจะใช่
อุ้ยจับกระโปรงเหมือนจะหญิงแล้ว
จริงๆด้วยนะ
มันจะบ่หอด
บีบบีบตา
แก้
ไม่เขาเขาหมายความว่าคือจัดกระโปรงแล้วมันจะเหมือนเจ้าหญิงนะลูก
แบงแบงเปิด
ยิ้มยิ้มยิ้ม
มันปิดตาไป
เราก็ต้องโพสต์ชุดที่สาม
เชชชูพี่หมอน
เจ้าหญิงน้อย
ให้เลยมันเสร็จดึงสเปรย์ออกจากผมจากจากคิ้วมันดึงผมออก เก็บลายผมให้น้องหน่อยเห็นปะมันขี้ลายมันมาติดมันมาติดตรงนี้ มันไม่เห็นคำว่าคิ้วกับผมนะเออ
ขึ้นมา
ใช่ เออ เขาสิว่าเธออันพญานาคเกี่ยวหางถึงหนหัวมันตีคิ้วกับคิ้วกับผมซิดใส่กันจริงๆเห็นไหมมันจะเป็นสัดส่วนนะคิ้วก็คือคิ้วผมก็คือผม
แม่กระจก
เต็มตัวนะครับหนึ่งสองสาม
พี่แป้งถอยหน่อยค่ะ
นั่นบ่มีใส่บ่สร้อย
ไม่ยาก
ขอโทษนะครับ
อย่าอย่าอย่า
โอเคครับ
เจ้าก็ว่าคนยังยัง
หนึ่งสองสาม
บิวนะมีรีวิว
สวยแล้วไงทุกคนกำลังตะลึงอยู่ตอนนี้
ทุกคนกำลังตะลึงมันจะบิวยากใช่ไหม
ตะลึงว่าชุดนี้สวยมาก
สุด
หนึ่งสองสาม
นี่
กูคือ
โอ้โหตบหนูอ่ะ
กู กูคือยากตอนอันนี้ครับวะ
เอาก็อ่านเห็นว่าจะสิเห็นได้สิ
โมเมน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 
เห็นบ่แม่เขาหนาสิ
หนึ่งสองสาม
เสียงเสียงหลายไปคือแม่ใหญ่อยู่เฮือนเนี่ย
ก็บ่ได้เฒ่า
เงยหน้าขึ้นนิดนึง
แม่ดู
เกินเกินเกิน
พ่อแม่ลูกพ่อแม่ลูกใจเย็นพ่อแม่
ครับหนึ่งสองสามยิ้มหน่อยครับ
สวยสวย
ยิ้มอีกยิ้มอีกยิ้มอีกยิ้มแบบยิ้มแบบกว้างๆมา
กว้างโพด
ยิ้มแบบเออนางงามมาเนี่ยว่าฉันมง
ค่ะ
ฮะบ่เคยได้ค่ะ เต็มอาญะหนึ่ง
อันบีบแต่ละอย่างพี่นะโน่นนี่
น้องบ่รู้เลย
นี่แต่อันยากยากๆเด้อ
เอาเอาคือตอนเราไปแจกข้าวสากแล้วก็ว่าหลวงพ่อเทศน์ลงมาเลยฮี่หั้นน่ะ
บาร์บี้สุดๆเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
จับอีกเครื่องหนึ่งของข่อย
มีคู่เสียง โทรเข้าอีกเสียงหนึ่งนั่นเห็นบ่
พี่ยงเขาได้เพื่อ
ทางนั้นแหละสวย
นั่นแหละ
มันมีเสาเดียงบ่อยู่นี่
กดไปรัวๆนะ
หนึ่งสองสาม
กดไปรัวๆแล้วก็เลือกเอาบัดนี้
แม่เหียนแน่ในสุดนี้เปลี่ยนโปรไฟล์อยู่
อยู่อันนี้ก็รูปนี้เนาะ
แม่นรูปนี้ล่ะ
ไหน
มันรับตา
อ้าว ได้รูปนี้ได้ แต่ลืมตาขึ้นอีกนิดนึง
บ่เอา
แต่ขอขอตาอืมตาความเจ้าของซองแต่กระจก
อ่ะเตรียมตัวค่ะ มองกล้องนะคะ
เบิ่งกล้องลูกอย่าเบิ่งกระจก เบิ่งกล้อง
หนึ่งสอง
อืม
ตาบ่ถือกล้องเออ
เหียนบ่
ยาวไปยาวไป
นี่เห็นบ่ตาถือกล้องแล้วนี่ เมื่อกี้ตาโดนกระจก
หนึ่งสองสาม
เอาเอาแขนมาข้างหน้าดีกว่า.